ฉันนำทีมมาเนี่ย
เพื่อนของอาจารย์
ไอ้ครูภูธร
เฮ้ย
กลับไปสอนเด็กที่บ้านเองดีกว่าอย่ามาแข่งแบบนี้เลยมันอายเขา
มันไม่เกี่ยวกับภูธรหรอก
ทำไมพูดดูหมิ่นดูแคลน
มัน
แล้วจะเอาอะไรมาแข่งฮะ
เขาเรียกว่าพวกฉันเป็นคนที่ไม่ทิ้งกำพืช
อย่างนี้เราปล่อยไว้ไม่ได้
กับคันทรีเอง
อันนี้พูดดี เนี่ยต้องพูดอย่างนี้
ของให้กำลังใจพี่ฉัด
โอ้กบ
เอ้าทำไมอ่ะ
อุตส่าห์ไปจับกบมาฝากฉัด
มึงจะจับมาทำไมมึงก็รู้ว่ากูกลัวกบ
เอา
โอ้จะเข้าหา เอามาทำไมอ่ะกูถามว่า
ช่วยเอามาฝาก
นี่อย่าลอกหนังนะ
ไอ้เท่ง
ทาเกลือเลยนะอย่าลอกหนังนะ
ทำไมอ่ะ
ทาเกลือเลย
ไปจากการสู้มัน
ก็มึงโอ้ยไอ้เท่ง
กูลง
แล้วประกบสองข้างเลย โอ้ยป้อน นี่กูไม่รู้จะทำไงดี
สู้มันจัดการอย่าไปกลัว เอ็งกลัวมันหรือวะ เอ็งไม่ต้องกลัวมัน
มึง
เฮ้ย
ใจต้อง โอ้ยใจจะขาดเดี๋ยวก็ไม่มีเพื่อนกินเบียร์คืนนี้หรอก